สวัสดีค่ะทุกคนใครที่อยากจะเปลี่ยนล้อใหม่นะคะวัยรุ่นรถแต่งนะ นี่มาจัดวงล้อนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นงาน D-Max นะคะขอบ 1.2 นะคะ ทุกคนปกติปักตะกร้าเวลนะคะ วงล้อเวลนะคะ จะเป็นขอบ 1.4 นะคะสำหรับใครที่อยากได้ล้อเล็กๆนะคะ ลูกค้าสามารถมาจัดวงล้อนี้ได้เลยทุกคนอันนี้สกรีนงานโลโก้อย่างนี้เลยนะคะ ว่า D-Max นะคะ ตัวนี้นะคะ มีให้เลือกในสีในตะกร้านะคะพี่สามารถเลือกสีในตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือเลยทุกคนแบบ สีเขียวคือสวยมากทุกคนเห็นไหม นี่นะคะ งานวงล้อเล็กอย่างนี้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจงานวงล้อตัวนี้นะคะ ก็สามารถกดสั่งซื้อในตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลยทุกคนหนึ่งใบม่วงเท่านั้นราคาในตะกร้าคือถูกมากลูกค้าได้เป็นคู่เลยนะคะสำหรับแบบทุกคนอยากเอาไปเปลี่ยนอะ หลายๆสีก็สามารถกดหลายๆสีได้เลยนะคะ ได้แบบทุกคนแบงค์เทาใบเดียวคือได้สองสีเลยนะคะ ได้เป็นคู่เลยนี่ งานคือดีมากนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถกดสั่งซื้อในตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลยนี่คือแบบทุกคนถูกมาก